เดี๋ยวนี้นับรวมก่อนว่ามันจะขาดกี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 อันนี้ได้ 100 เส้นแล้วครบหนึ่งถุง เดี๋ยว อันนี้ขาดแท้แน่นอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 46 9 10 อันนี้ขาดไป 8 เส้น 22 นิ้วไดมอนด์ขาดไป 8 เส้น